วันนี้จะไปออกอีเวนท์ที่เชียงใหม่ เครื่องขึ้น สิบโมงสิบ
ตอนนี้เก้าโมงยี่สิบสองแล้วนะครับ เรายังอยู่กันที่
บนรถค่ะ
โคตรเหลือเชื่อเลยทันนาทีสุดท้าย <laughs> ผมตัดใจแล้วนะเมียผมไม่ตัดใจ
เคยเห็นหมาหอบไหมคะ และแล้วดิฉันก็ไม่ตกเครื่องและมาถึงแล้วค่ะ ร้านเต็มเลยไม่มีใครมาดูหนูเลยค่ะ
MadamPam อะไรแพมคะ
ขนจักรแลค่ะ ทุกร้านนะคะ มีความอร่อยที่ไม่เหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละวันจำสูตรไม่ได้เลยจื้อนะคะ เอ่ออันนี้ไหว้เจ้าหรือให้ ชิม ชื่นใจอะแต่ไม่อิ่มเลยอะนี่คือสูตรของอาม่า แต่อาม่าไม่ขาย ขอยืมชื่ออาม่า อ๋อนี่ไงอาม่า อาม่าสวัสดีค่ะ
ทะเลไข่เค็ม
อ่ะขออนุญาตใช้มือแล้วกัน
โอ้มือเลยนะคะ โอ้
โอ้ถ้าท่านกินหมดถ้วยเนี้ยฉันจะไม่สามารถไปร้านอื่นต่อได้ มะม่วงอาจจะมีแค่แบบเดียว แต่น้ำจิ้มมีหลายแบบมาก ใส่ทับไปเลยค่ะ เราจะได้ดูหัวสูงค่ะ จะได้สูงเท่า MadamPam ร้านนี้ไม่ถ่ายได้ไหมอ่ะพรีเซนเตอร์สวยกว่าฉัน ใหญ่กำลังดีเลย สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า บาทหรือเปล่า เจ็ดสิบเก้า รสปลาทูอัมพวาเธอ ชี้เฉยๆ ให้กินเลยค่ะ ถ่ายนะคะกินนี่กินอะไรก็อร่อยหมดทุกอย่างแหละ เชื่อไหมดูหน้าดูหน้าด้วยอืมดูไข่ปลาหมึก อืมร้อนนะคะ <laughs> ไม่ถ่ายได้ไหมอ่ะ เจอคนรวยกว่าดูทอง ดูทองที่คอ ดูที่มืออืมตั้งใจทำมาก ถ้าแต่ละชิ้นไม่เท่ากันคือหักเงินเดือน ครึ่งโลหนึ่งร้อยสี่สิบบาท กิโลเท่าไหร่คะ ตกเลข สองร้อยแปดสิบ ก็ไม่ได้ถูกกว่ากันนะคะ ก็เท่าเดิม นี่คือเก๋าลัดนะคะ ไม่ใช่ด้วงสาคู อร่อยมาก หวานมันครับ อุ้ยน่ารักจังเลย เดินมาตั้งนานเพิ่งได้สองร้านแรก <laughs> เออ อ๋อรู้แล้วเพราะเจ้าของร้านขออนุญาตไม่ถ่ายนะคะ ขออนุญาตไม่ร่วมเฟรมค่ะขอบคนสวยกว่าค่ะ เมื่อตะกี้พลาดไปแล้ว แล้วฉันเพิ่งไปตัดกระเพาะมา คุณวิทย์มันน่ากินมากอลังการอันนี้กุ้งปลอมหรือเปล่า <laughs> อืม อืม แค่กุ้งอย่างเดียวก็อร่อยแล้ว คราวนี้หมูแผ่นต่อ ไม่ต้องผอมกันแล้ว เมื่อกี้เพิ่งทักก็ผอม น่าทานมากอะอลังการมากฉ่ำคุณวิทย์ใครว่าแพงก็ไม่ต้องซื้อนะคะ จบหมูยอน่ากินมากหมูยอพริกไทยดำทางเหนือก็มีอาหารทะเลทานได้นะคะ ชิ้นละห้าบาท โอ้โห โอ้โห น่ากินมาก
โอ้ยพ่อค้าหล่อด้วยอ่ะ
เออแล้วทำไมไม่ชมฉันบ้าง
ร้านนี้ขายหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย
ไม่อยู่ในกล่องมาแล้ว <laughs> พอแล้วค่ะ มึงไม่มีมือถือแล้วค่ะ <laughs> บัวลอยค่ะ ลูกใหญ่ขนาดนี้ อมแล้วละลายในปากไหมคะ ไม่ละลายนะคะ ต้องเคี้ยวด้วย อันนี้เป็นปลาสลิดบางบ่อ อีกบ่อหนึ่งอ่ะเป็นปลาดุก
<laughs> มุกนี้เก่าแล้วจ้ะ
ใครที่อยู่ที่ใต้นะคะ แล้วมีผัวอยู่ทางเหนือก็มาทานร้านนี้ได้นะ เพราะจะได้หายคิดถึงบ้านนะคะ happy
แม่ร้านนี้กับแม่ร้านนู้นใครชนะจ้าดูจากทองอะจ้า
น้ำหนักเท่ากันแต่ถ้าร้านนู้นตีโป่งกว่า
ขนมหม้อแกงค่ะ
โอ้ happy อันนี้น่าทานมากเลยค่ะอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมค่ะร้านนี้คืออร่อยมากจริงๆนะคะรอบที่แล้วเราทานไปเนี่ยยังไม่ทันหมดเลยพิธีกรแย่งกูกินหมด
แม่
นะ
พูดไม่ได้
วันนี้ห้าตัวนะคะคุณวิทย์เหลืออยู่แค่นี้แล้วค่ะอันนี้เป็น box up นะคะที่เซ็นทรัลมีครบจบทุกอย่างคนเชียงใหม่น่ารักคนไทยใจดีให้ของฟรีกูเต็มมือเลยค่ะ